ระบบ drop ของ 100% ในวันสิ้นโลก ในชีวิตที่แล้ว ฉันได้กลายเป็นความหวังของประเทศในฐานะเทพเจ้าแห่งสงคราม แต่ทว่าฉันถูกแฟนหักหลังทำให้ต้องตายอย่างน่าอนาถ แต่ฉันกลับได้รับโอกาสโดยการกลับมาเมื่อ10 ปีที่แล้ว ฮะ นี่มันอะไรกัน ทุกอย่างยังไม่เริ่มขึ้น เกมวันสิ้นโลกยังไม่ได้ลุกรานโลก และฉันยังมีโอกาสเตรียมตัวอีกครั้ง ไม่มีทาง นี่เราย้อนเวลากลับมาอย่างนั้นเหรอ เราย้อนเวลากลับมาก่อนที่เกมวันสิ้นโลกจะเริ่มขึ้น ในชีวิตนี้ฉันจะไม่ให้มันเกิดเรื่องซ้ำซ้อนแบบนั้นขึ้นอีก ฉันจะไปจัดการแฟนสาวของฉัน และสร้างแผนแก้แค้น อันสมบูรณ์แบบ วันนี้1 ทุ่มตรง เกมวันสิ้นโลกจะเริ่มขึ้นสินะ ทำไมท้องฟ้ามันถึงสีแดงแบบนั้นล่ะ ไม่รู้แฮะ ในชีวิตนี้ฉันจะมีชีวิตรอด และคนที่มันเคยทำร้ายฉัน ฉันจะไม่มีทางปล่อยพวกมันไปแน่ แต่ว่า ฮะ ยินดีด้วยกับ host คุณได้ย้อนเวลากลับมาเปิดใช้งานระบบโกงเกมในวันสิ้นโลก ทำการสุ่มกลโกง ยินดีด้วยกับผู้เล่น คุณได้รับกลโกงระดับสุดยอด drop 100% จากการฆ่าซอมบี้ อัตรา drop จะเพิ่มจาก 1% เป็น 100% นี่ก็หมายความว่าการฆ่าซอมบี้แต่ละตัว เราจะได้ไอเทม1ชิ้นต่อตัวเลยอย่างนั้นเหรอ มันจะสุดยอด สุดยอดเกินไปแล้ว ระบบ drop ไอเทม 100% ในวันสิ้นโลกตอนที่1ทำไมล่ะ เฮ้ย นี่ มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ฉันโดนฆ่าตายไปแล้ว แต่ทำไมร่างกายของฉันยังอุ่นอยู่ล่ะ ร่างกาย ผิวหนัง ทุกอย่าง ยังดูเหมือนเดิมเมื่อ10 ปีก่อน ใช่แล้วนี่มันห้องพักของมหาลัยเมื่อ10 ปีก่อน เฮ้ยย่า บนหน้าไม่มีรอยแผลเป็น <laughs> ไม่ผิดแน่ ฉันย้อนเวลากลับมาก่อนที่วันสิ้นโลกจะเริ่มขึ้น ก่อนที่ฉันจะย้อนกลับมา ฉันจำได้ว่า เฮ้ย ฉันได้กลายเป็นเทพเจ้าสงครามอันดับที่10ในอาณาจักรมังกร มีเทพเจ้าสงคราม2คนเชิญข้ามาเพื่อฉลอง และหลังจากนั้นจักรพรรดิซอมบี้ก็ได้บุกเข้ามาอย่างกระทันหัน เฮ้ยย่า ฉันได้เข้าสู้กับจักรพรรดิซอมบี้อย่างดุเดือด ย่า เฮ้ย เฮ้อ แต่ฉัน กลับถูกเทพเจ้าสงครามทั้งสองทรยศหันดาบใส่เพื่อฆ่าฉัน ขอแสดงความยินดีด้วยหลินซื่อหลัวที่ได้เป็นเทพเจ้าสงคราม นายน่ะชอบของขวัญชิ้นนี้จากตระกูลหลี่หรือเปล่าล่ะ เธอ จักรพรรดิซอมบี้ นำโดยเหยาจินหาน ไม่รู้ว่าเธอไปทำข้อตกลงอะไรกับตระกูลหลี่ หรือว่าที่ผ่านมาเป็นแค่เรื่องหลอกลวงอย่างนั้นเหรอ เหยาจินหานเป็นสาวงามประจำโรงเรียนที่มีคนมากมายมาชื่นชอบเธอ แต่เธอน่ะกลับเลือกฉัน ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้อยู่กับเธอ หรือว่าบางที เธอแค่ถูกนายน้อยของตระกูลหลี่ให้มาแกล้งคบกับฉันก่อนวันสิ้นโลก จุดประสงค์ก็เพื่อที่จะให้ฉันช่วยตระกูลหลี่ขยายอาณาเขต ฉันหมดประโยชน์ก็จะกำจัดฉัน ตระกูลหลี่เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ที่มีอำนาจในอาณาจักรมังกร ฉันรอดมาได้ แต่ก็ได้รับรอยแผลเป็นนี้มา และหลังจากนั้นฉันก็หลีกเลี่ยงการติดต่อกับตระกูลหลี่ ถ้าเหยาจินหานไม่ได้รับการปกป้องจากตระกูลหลี่ตลอดเวลาแล้วก็ ฉันนะ จะฆ่าหลอนซะ <laughs> ตอนนี้น่ะ ฉันย้อนเวลากลับมาแล้ว และวันสิ้นโลกน่ะ ยังไม่ได้เริ่มขึ้น ตอนนี้เธอก็ยังไม่ได้เป็นแฟนฉัน ฉันน่ะยังสามารถแก้แค้นก่อนที่ปัญหาจะเริ่มได้ ฮะ เหยาจิงหาน ซีหลัว วันนี้ฉันต้องสอนพิเศษนะให้กับพวกเด็กๆ ขอโทษนะที่ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันนะในวันเกิดของนาย อี สอนพิเศษ สอนพิเศษบนเตียงนายน้อยหลีนะเหรอ ละครแกล้งเป็นแฟนฉันเป็นของขวัญวันเกิดนะ น่าประทับใจจริงๆ ไม่เป็นไร แต่มีอย่างเกิดขึ้น ออกมาเจอฉันที่โกดังร้างหลังสนามเด็กเล่นก่อนนะ ทำไมต้องไปเจอกันที่นั่นล่ะ งั้นรีบมาก่อน6 โมงนะ หลังจากนั้นน่ะฉันไม่ว่าง โอเค ฉันมีของอยากจะเซอร์ไพรส์นะ เฮ้ย แต่ว่าทำไมหลี่เห่าโปถึงเกลียดฉันนักนะ ฉันน่ะ รอคอยที่จะใช้เวลากับเธอในวันเกิด แต่ฉันน่ะ กลับได้วิดีโอที่แสนน่าอับอาย เนื่องจากการล้อเล่นของพวกแกสองคน ฉันจึงพลาดเวลาที่ดีที่สุดในการอัปเกรด ในเมื่อฉันมีโอกาสอีกครั้ง ทุกอย่างในอดีตมันจะไม่เกิดขึ้นอีก <laughs> พวกแกนะต้องชดใช้ เอ้เพื่อน ทำไมท้องฟ้าน่ะมันถึงกลายเป็นสีแดงอย่างนั้นนะ เอ้ก็นั่นนะสิ มองไปก็สยองนะเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญในบล็อกนึงน่ะเขาบอกว่าเนี่ยคือสิ่งเหนือธรรมชาตินะในรอบ 5,000 ปีน่ะจะเกิดขึ้นทีนึงอย่าตกใจไปเพื่อน ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง เป็นลางบอกว่าเกมวันสิ้นโลกเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้ว 1 ทุ่มตรง เกมวันสิ้นโลกก็จะเริ่มกัดกร่อน เปลี่ยนโลกใบนี้ให้กลายเป็นสนามเล่นเกมขนาดใหญ่ แล้วมันจะเหลือสักกี่คนกันนะ ที่จะเหลือรอด หนีออกจากเกมบ้าๆนี้ได้ นี่ทำไมต้องเรียกฉันมาเจอในที่แปลกๆแบบนี้ด้วยล่ะ ฉันยิ่งรีบๆอยู่ มีอะไรก็รีบบอกมา ฮ่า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 เธอน่ะไม่ต้องกังวลไปหรอก มันไม่นาน มันไม่นานหรอก จบตอนที่1เอาละครับเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าชอบหรือถูกใจ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมหัดทำ หวังว่าเพื่อนๆ จะกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจ คอมเมนต์แนะนำให้ผมเยอะๆด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปหน้า ผมจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้ครับผม ขอบคุณครับ